เพื่อก้าวเข้าสู่ เก้าแสน Subscriber ชายเกิลบันนี่มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo ว าย สิบเอ็ด จำนวนเดือนละหนึ่งเครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะปลอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อชายเกิลบันนี่ด้วยนะ
มายแอนนัท
โอ้ยสวัสดีทุกคน นี่ชายก็เพิ่งสร้างบ้านเสร็จน่ะ เมื่อกี้วิ่งมาจากฝั่งนู้น เพราะว่าไปเอาไม้มาทำบ้านนะแต่ว่าตอนเนี้ยเสร็จหมดแล้วดูสิบ้านอันไกลโพ้นอยู่ตรงนั้นนะคือบ้านของชายเกิลเองชายเกิลน่ะมาสร้างเป็นบ้านพักตากอากาศไว้ นี่ทุกคนช่วยกดไลค์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ชายเกิลหน่อยนะ จะได้รู้ว่ามีคนอยากดูอยู่ ชายเกิลน่ะจะสร้างบ้านขึ้นมาหลายๆหลังเลยเอามาให้ทุกคนเลือกว่าชอบหลังไหน เอว่าแต่ นี่ชายเกิลก็นัดบันนี่ไว้เหมือนกันนะ แต่ว่าบันนี่ยังไม่มานะเดี๋ยวชายเกิลน่ะจะพาทุกคนไปทัวร์บ้านกันก่อนถ้าใครอยากดูแล้วนะก็ตามชายเกิลมาเลย โอ้โอ้โอ้ กระโดดหนักไปหน่อยน่ะโอ้โอ้บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนเอาบ้านอยู่ทางนี้ ดูสิรอบนี้ชายเกิลมาสร้างไว้ยังทุ่งหญ้าสวนนาแบบทุ่งหญ้าเขียวขจีของจริงเห็นไหมแบบว่าช่ำๆเลยต้นหญ้าน่ะต้นหญ้าดอกไม้ใบไม้ อันนี้จะได้ที่วิวที่ดีมากเลยนะทุกคนนี่ก็คือบ้านของชายเกิลเอง รู้ไหมว่าทำไมชายเกิลต้องสร้างบ้านให้สูงสูงนี่ถ้าทุกคนสร้างบ้านสูงสูงน่ะจะสร้างหนีอะไร ชายเกิลน่ะก็สร้างหนีอ่าหนีตัวอะไรอันนี้เราอยู่ทุ่งหญ้าสวรรณาใช่ไหมแล้วก็เลยแบบว่าสร้างหนีเสือหนีป่าอ่าหนีงูหนีจระเข้หนีอะไรประมาณนั้นน่ะไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีตัวอะไรมาหรือเปล่าก็สร้างสูงๆไว้ก่อนสบายใจ นี่เป็นบ้านที่สูงแล้วก็กี่ชั้นไม่แน่ใจนะแต่ว่าเดี๋ยวชายเกิลน่ะจะพาขึ้นไปดูข้างบนบันไดไม่มีต้องปีนเอา มาแล้วตอนนี้เข้ามาในบ้านแล้วน่ะ นี่บ้านชายก็จะมีสองฝั่งนะฝั่งที่เป็นห้องนอนและฝั่งที่เป็นห้องนั่งเล่นห้องครัวน่ะที่ต้องสร้างไว้แยกกันเพราะอะไรรู้หรือเปล่าก็เพราะว่า ห้องนอนจะได้ไม่เหม็นกลิ่นห้องครัวกลิ่นอาหารยังไงล่ะ แล้ว ก็เรามีชั้นดาดฟ้าให้ขึ้นไปดูวิวด้วยนะนี่ไง วิวข้างบนมันดีมากเลยเห็นทุ่งหญ้าอะไรแบบ นี้ นี่ก็ไว้เดินเชื่อมข้ามฝั่งกันจะได้ไม่ต้องลงข้างล่างขึ้นข้างบนบ่อยๆน่ะ เอออากาศมันดีมากเลยนั่นอะไรพุบๆอยู่ที่พงหญ้าน่ะ เอ๊ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามีตัวสัตว์ประหลาดหรือสัตว์ร้ายออกมาแล้วฉันก็จะเตรียมกระสุน ยาสลบยิงยาสลบเราไม่ฆ่าสัตว์เราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ยิง โอ้เอ๊ะทำไมร่วง เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีร่วง เอ๊ะ เอ๊ะหลังคาหายไปไหน เอ๊ะเอาเอาเอางงทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากหลังคาหายนะทุกคน เอ๊ะ ยาย สัตว์ประหลาดมาแล้วว่าแต่สัตว์ประหลาดนั่นคือเอา เอ้าบันนี่เธอเองหรอกเหรอ โอ้
ชายเกิลชายเกิลชายเกิลมันมาแล้วน่ะ
อะไรมาอะไรมา
เจ้าตัวที่ว่าน่ะ
ตัวที่ว่านั้นคืออะไร
ออกมาก่อนเร็ว
ออกออกไปไหนอะฉันนี่ฉันอยู่ในบ้านให้ฉันออกไปไหน
ออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นบันนี่จะ บันนี่จะปิด ปิดแผงไว้ให้น่ะ
อ๋อเธอจะทำหลังคาให้บ้านฉันเพิ่มเหรอ
มันจะทำที่กั้นเพิ่ม
โอเคโอเค เออเมื่อตะกี้เธอเป็นคนยิงขึ้นมาใช่ไหมงั้นถูกต้องแล้วที่เธอต้องทำประตูซ่อมบ้านให้ฉัน
ไม่มีไม่มีวันนี้ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำชายเกิลเธอเอาอะไรมาพูดน่ะ ทุกคนเห็นไหมว่าบันนี่ทำน่ะ
ฉันก็เห็น
แต่ทุกคนไม่เห็นชายเกิลเธอต้องมีหลักฐานมีพยาน
โอ้ทุกคนช่วยเป็นพยานให้ที เอ ว่าแต่เธอหนีตัวอะไรมาด้อมด้อมมองมองอยู่ตรงพงหญ้าตรงนั้น
มันมาแล้วน่ะ
อะไรมาล่ะเธอบอกได้ไหม
นั่นไงมันมาแล้วน่ะ
มาเออเออโอ
หนีดีกว่า
เออฉันก็ว่าฉันก็เห็นแล้วว่ามันมาแล้วมันคืออะไร มายังไงมันมาได้ยังไง
มันน่าจะเป็น บูมบ็อกซ์แมน
นี่มัน แก๊งไททันอีกตัวหนึ่งเหรอ
มันต้องเป็น Titan BoomBox Man แน่นอนเลยน่ะ
โอ้ดูสิมันมีดนตรีอยู่ในหัวใจ โอ้ พลังเสียงมันรุนแรงเหลือเกิน
หลบตรงไหนก็ไม่พ้นนะชายเกิลแต่ยังดีนะที่มันไม่ทางบ้านเรานะ
อ๋อมันคงมีแค่พลังเสียงและถีบเราออกไปน่ะ
เต้นเฉยๆเต้นเฉยๆนะ บ้านไม่พังก็ยังดีนะ โอ้บ้านเราแข็งแรงดูส
เออพิลังเสียงทำอะไรไม่ได้
เย่เย่อย่างน้อยเราก็ยังมีบ้านเหลืออยู่ชายเกิลเราไม่ต้องหนีแล้วอ้าว
เออ เอออย่าให้มันขยับขยับเมื่อไหร่บ้านพังเมื่อนั้น โอ้ โอ้ เออสบายใจเขาแหละ
โอ้ชายเกิลบ้านเธอหลังนี้เนี่ยช่างเป็นบ้านที่ดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าที่ควรนะ
เอาบ้านไม้สูงขนาดนี้แถมจากรอบที่แล้วเจ้า Titan Boombox Man ใช่ไหมมันมานะชายเกิลก็เลยวาง ระเบิด ถังน้ำมันพร้อมที่จะระเบิดไว้ทุกเมื่อไว้ข้างล่างถ้ามันมาเมื่อไหร่นะ
นี่บันนี่เพิ่มให้เลยเนี่ย
ฮ่าถ้ามันมาเมื่อไหร่มันตายแน
มัน่โดนระเบิดก่อนแน่เลยนี่บันนี่จะทิ้งไว้เยอะๆเลยเนี่ยรอบบ้านเลยชายเกิลนี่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 
ฮ่าฮ่าฮ่าดีมากเธอทำดี เพราะฉะนั้นเรามั่นใจได้ว่าเราจะปลอดภัย
ปลอดภัยจากมัน
ปลอดภัยจากมันแต่ว่าอาจจะไม่ปลอดภัยจากระเบิด
เอาไว้ข้างบนด้วยลูกหนึ่งนี
เอ่ ออย่าอย่าโอ้บันนี่เธอเบาหน่อยเออฉันละตกใจเอ้ยอย่าอย่าให้มันกระทบกระเทือนเยอะฉันละกลัวมันระเบิดขึ้นที
โอ้ดีนะไม่ยังไม่ระเบิด เนี่ยฮะ โอเคโอเคเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วปีนที่เหลือก็ปีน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  เค เรามาอยู่กันตรงนี้แล้วชายเกิลสองคน
อ่าใช่เข้าไปอยู่ใน เออ
เผื่อมันมาทำอะไรไม่ดีไงนี่ตรงนี้ก็มีถังแก๊สอยู่ชายเกิลเธออย่ากระตกหวกวากไปเลย
ดีใช่ไหม เออเธอบันนี่เธออย่า ใช่เธออย่ายิงนะ ถ้ามันมีเปลวเพลิงขึ้นมานิดนึงน่ะไม่รอดแน่
อ่าสบายใจ มันก็ไม่รอดหรอกเพราะว่าถ้ามันตั้งใจที่จะมาหาพวกเรายังไงมันก็ต้องโดน หอคอยนี้เป็นหอคอยที่สูงมากเราสามารถมองเห็นได้ไกลถึง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย ลี้
โอ้อะไรกันหนึ่งหมื่นเออลี่มันไกลขนาดไหนเออบันนี่เธอเห็นนกนั่นไหม
โอ้บันนี่ไม่เห็นบันนี่เห็นแต่ Boombox Man เต้นดกเด็กดกเด็กดกเด็กอยู่ตรงนี้น่ะ
เออเออมันมาแล้ว แต่ฉันก็ไม่กลัวหรอกนะ
บันนี่ก็ไม่กลัวหรอก อืม นี่นี่นี่ยิงระเบิดเลย
<laughs>
นี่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 เอ๊ะไหมกลัวยังกลัวยัง
กลัวไหมกลัวไหมชายเกิล
กลัวหรือยัง นี่เนี่ยนี่นี่
เนี่ยมันอาจจะไม่กลัวแต่ว่าใช่เออเออโอ้
นี่แน่กลัวยัง
ย
อย่าเข้ามาใกล้นะโดนนะโดนระเบิดนะ
ตายนะตายแน่แน่ตายแน่แน่ หมายถึงเราเนี่ยตายแน่แน่บันนี
นี่แน่กลัวยัง
่ เออ
อ่ามันกลัวแล้วชายเกิลมันเริ่มเต้นแล้วมันบอกกลัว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 
เออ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 ชายเกิล
ชายเกิลมันไม่ทำอะไรเราเราระเบิดไอ้ลูกระเบิดข้างล่างเลยทิ้งเลยไหม
เออ เออเออมันจะดีเหรอ
มันเป็นวิธีการป้องกันเราน่ะเอ้้ย
เย โอ้โอ้บันนี่
วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
มันเหยียบน่ะเออแต่มันเหยียบมันไม่เป็นอะไรเลยเหรอ
แต่ไฟมันลุกแล้วนะ
โอ้ฉันว่าอีกไม่นานมันก็จะตายไปในไม่ช้า
มันใช่ไหมมันใช่ไหม
เออไม่รู้สินะแต่ฉันว่าเราอาจจะตายเอ๊ะอ่ะ
เอ้ย
อ่ะที่แน่ๆเธอตายไปแล้วน่ะ
มันใช่ไหม
โอ้ มันดูยายมันดูทรงเธอจะรอดใช่ฉันก็เออเอา เรานี่แหละไม่ใช่มัน โอ้ มันไม่กลัวเลยนะ มันไม่กลัวไฟเลยสักนิดเดียว ไม่แล้ว ไม่รอด มีไฟมี ถังน้ำมันตรงนี้ก็ไม่ได้ช่วยให้บ้านรอดเลยน่ะ
จริงด้วยแฮชายเกิล
โอ้มันคงจัดการบ้านจนหนำใจแล้ว ว่าแต่ใครส่งมันมาเนี่ย